ข้อนี้เป็นข้อสอบปีหกหกนะย้อนไปนะคะ
อืม
ข้อนี้มีกี่ย่อหน้ามีสามย่อหน้าเหมือนกันนะคะอ่ะมาดูย่อหน้าแรกเลย ช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เพราะอุ้ย
อ่าเจอคำว่าเพราะอีกแล
อ่าเมื่อกี้มันเป็นอาวุธของเรานี่นา
้ว ใช่แล้วหลังตัดเลย
อืมแล้วตัดถึงไหนข้างหน้าเขากล่าวถึงอาหารที่ได้รับความนิยม
อ่า อ่าเขาพูดถึงอาหารนั่นเอง
ใช่แล้วมันนิยมยังไงเราก็ตัดไปเลยค่ะอ่าเนี่ยตัดไปเลย
เอ่อมีรสชาติอร่อยอ่า
ตัดไปยาวๆ เอ้าเจอเช่นอีกแล้ว
เจอคำว่าเช่นอีกแล้ว
ทำไมถึงเจอเช่นหลังเช่นทำไงตัดไปเลย
อ่า ตัดเลย
นักเรียนขาใจความสำคัญอยู่ตรงไหนคะ
อยู่ข้างหน้าเอ้ยเขาเรียกว่าอะไรนะย่อ
อ่าตอนต้นย่อหน้าคือช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแค่นี้เอง
ต้นย่อหน้า ทั่วทั่วโลกอ่าโอ้ยได้แล้วหนึ่งประเด็นแล้วอ่า
อืมได้แล้วเห็นไหม ต่อไปย่อหน้าที่สองแม้ช็อกโกแลตจะได้รับความนิยมมาก แต่ก็มีบางกลุ่มที่มีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตส่งผลเสียต่อร่างกาย
อ่า
เช่นเอาเจอเช่นอีก้แล้วผลเสียต่อร่างกายเช่นเช่นอะไรบ้าง
เจอเช่นอีกแล ว อ่าเกิดสิวอ่าตัดไปเลย
ตัดไปเลยตัดไปเลย เอามีตัวเลขด้วยเนี่ย ตัดไปเลี
ตัดไปอ กอ่า
ย เอาแล้วใจความสำคัญอยู่ตรงไหนคะครูวีตอนต้นอ่าอยู่ตอ้นต้นนี่แค่นี้เลยนะคะ
อ่าอยู่ต้นต้นอีกแล ว อ่าสองประเด็นแล้วแป๊บเดียวมากๆอ่า
สองประเด็นแล้วแป๊บเดียวเห็นไหม แค่สังเกตคำแค่นั้นเองต่อไปย่อหน้าสุดท้าย จริง ๆ แล้วช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก มีการพิสูจน์แล้วว่าสารประกอบในช็อกโกแลตมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็ง
อ่า
มีการพิสูจน์แล้วว่าคล้ายๆกันเลยกับพบว่า
อ่า ครับพบว่าเขาเรียกว่านั่นแหละง่ายๆอ่า
อ่าเห็นไหมคะ ว่าเนี่ยไอ้พวกว่าเนี่ยกล่าวคือกล่าวว่าเนี่ยข้างหลังก็ตัดไปเลยเขาพบอะไรเขาว่ามันมีประโยชน์ใช่ไหม
อ่า อ่า ไปเลยช็อกโกแลตอืม
อ่าประโยชน์อะไรยังไงบ้างก็ตัดไปเลย
ไปเลยแต่มีคำว่าแต่อันนี้ต้องสำคัญนะลูกอ่า
อ่าสำคัญเพราะคำว่าแต่มันมักจะเป็นประเด็นใหม่เสมอ
อ่า ใช่ครับ
แต่เราควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมนี่คือประเด็นใหม่ของเขานะคะ
ที่เหมาะสม อ่า
แล้วเพราะอ้าวเพราะเหมือนิเดิมหน้าเพราะเห็นไหมหน้าเพราะเราเก็บไว้แล้วใช่ไหมคะ
เหมือนเด มตัดเลยอืม ใช่ครับ
หลังเพราะเราตัดทิ้งไป
ตัดอ่า
อ่ะทีนี้มันมีสรุปนิดนึงคุณครูวี
อืม ค่ะคำว่าดังนั้นนะคะใช่
ดังนั้นดังนั้นนี่อันตรายเหมือนกัน เพราะดังนั้นมันจะเป็นตัวสรุปบทความ
สรุปใจความสำคัญนั่นเอง
มันจึงไม่ค่อยเป็นรายละเอียดนะดังนั้นมันมักจะเป็นสรุปดังนั้นก็ควรจะเล็งไว้ด้วยนะคะ
อ่า อ่า อ่า
ดังนั้นก็เป็นใจความสำคัญ
สำคัญอ่า
อันนี้อาจจะต้องอาศัยเทคนิคในการแบบว่ารวบรวมคำนิดนึงนะคะอ่าจริง
ใช่โอ้ย ใช่
ๆ แล้วช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากอันนี้
อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก
อันนี้ก็เป็นประเด็นนิดนึงนิดนึงอ่า
เออช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายอย่างมาก
ใช่แต่ควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมเห็นไหม
สมใช
อ่า ไม่งั้นจะเป็นโทษได้อะไรแบบเนี้ย
่ ใช
เออ เนี่ย
่
ถ้านักเรียนเอาที่คุณครูแถบแดงๆไว้เนี่ยมาเขียนต่อๆกันอ่ามาดู
อืม อืม
มาเขียนต่อๆกันได้แบบนี้ จะได้เกณฑ์แปดคะแนนนะคะ
อ่า อ่า
ช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลกแต่ก็มีคนบางกลุ่มมีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตส่งผลเสียต่อร่างกาย
ได้รับ เออแต่ อืม เออ
จริง ๆ แล้วช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมากแต่เราควรรับประทานในปริมาณที่เหมาะสม
เออ เออ
ถ้ารับประทานมากเกินไปจากที่เป็นประโยชน์ก็อาจเป็นโทษได้
อาจเป็นโทษได้อ่าแต่เขาเอามาหมดเลยพี่ชอยเนาะอ่า
แต่เขาเอามาหมดเลยนั่นแหละนะคะ
อ่า
อันนี้คือเกณฑ์แปดคะแนน ถามว่าทำยังไงให้ได้สิบห้าคือเติมเห็นไหมเห็นซึ่งไหมซึ่งไหมอ่าช็อกโกแลตเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก
อ่าใช่
แต่ก็มีบางกลุ่มมีความเชื่อผิดๆว่าช็อกโกแลตมีผ ผลร้ายครูแปลงนะ จากอันตรายเป็นผลร้ายจากผลเสียเป็นผลร้ายต่อร่างกาย
อืม ผลร้าย
ซึ่งจริง ๆ แล้วช็อกโกแลตเป็นอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายมาก
อ่า
แต่เราควรเมื่อกี้รับประทานก็เปลี่ยนเป็น
ครับผมกิน <laughs> ถึงแม้จะไม่ใช่คำทางการก็ได้นะลูกอ่า
กินเห็นไหมเปลี่ยนง่าย ๆ ใช่ได้ค่ะได้ได้กินในปริมาณที่เหมาะสม ถ้ากินเห็นไหมพวกเราใช้คำว่ากินถ้ากินมากเกินไป
มากเออ
จากที่จะเกิดประโยชน์ทำไมถึงเติมจะ เพราะว่าในบทความไม่มีไงจากที่เป็นประโยชน์เห็นไหม
อืม อืม อ่า
จากที่จะเกิดประโยชน์ก็อาจเกิดโทษได้
เกิดโทษได้
จำซึ่งไว้ซึ่งโดยซึ่งโดยอ่านี่คือหลักๆนะคะ
อืม
โอเค คุณครูดีใจมากเลย นักเรียนตั้งใจมาก ดูสิ แบบนักเรียนแบบว่าจดจ่อมาก อันนี้ต้องขอบคุณคุณครูปลายทางด้วยนะคะ
สำคัญนั่นเอง
แล้วก็อาจจะต้องรบกวนคุณครูปลายทางเอ่อไปเติมเต็มตรงนี้ต่อนะ
ใช
เพราะว่าในเรื่องของการสรุปใจความสำคัญเป็นทักษะ
่ ใช่ครับ
ถ้านักเรียนเรียนรู้ในวันนี้แค่ครั้งเดียวแต่ไม่ได้เอาไปทำต่อเลยอืมไม่ได้ฝึกต่อเลยนักเรียนจะทำไม่ได้เพราะนั้นต้องหาข้อสอบมาให้นักเรียนทำเยอะๆนะคะ
อืมอ่านหนังสืออะไรอืม มันก็จะลืมอ่า มันเป็นพื้นฐานที่สำคัญของการดำรงชีวิตในอนาคตด้วยซ้ำนะครับการอ่านใจความสำคัญเวลาเด็กๆอ่านหนังสือมันตัวหนังสือเยอะมากถ้าหนูอ่านใจความสำคัญไม่ได้หนูเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นหนูเรียนเรื่องนี้ไปหนูได้ใช้ตลอดชีวิตแค่ไม่ใช่ภาษาไทยอย่างเดีย่ว
ใช่ถูกต้อง อืม อืม ใช
ทุกวิชา